สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาภรณ์บุญกลาง เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน เป็นนจพ.ดูแลผู้พิการจำนวน1คน ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีดา ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีดา มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 7 ท่านค่ะ หน้าที่และความรับผิดชอบของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ คือ 1. จัดทำแผนยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพในเขตพื้นที่อำเภอ 2. ดำเนินการและให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอ 3. กำกับดูแลประเมินผลและสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานสาธารณสุขในเขตพื้นที่อำเภอ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามกฎหมาย มีการบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ และมีการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ 4. ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานเกี่ยวกับงานสาธารณสุขในเขตพื้นที่อำเภอ เป็นไปตามนโยบายของกระทรวง 5. พัฒนาระบบงานสารสนเทศ งานสุขศึกษา และการสื่อสารสาธารณะด้านสุขภาพ ในเขตพื้นที่ของอำเภอ และ 6 นะคะ ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมายค่ะ ค่ะ ส่วนจุดเด่นของผู้พิการนั้นนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะ มาทำงานตรงเวลานะคะ มีอัธยาศัยดี มีความประพฤติเรียบร้อย มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ แล้วก็รักในการเรียนรู้นะคะ จุดที่ต้องพัฒนานะคะ ที่เราเห็นได้จากคนพิการนะคะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีนะคะ การใช้เครื่องมือสื่อสารในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรืองานในโทรศัพท์แบบนี้นะคะ จะทำให้ผู้พิการเขายังไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะคะ ส่วนในเรื่องของการพัฒนานะคะ การทำงาน การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือในเรื่องของงานช่างอื่นๆ เช่นงานไฟฟ้านะคะ แล้วก็งานซ่อมเครื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ หรือว่าเป็นแอร์นะคะ การมีคนพิการที่ช่วยเพิ่มศักยภาพในองค์กรนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกที่เรามีคนพิการเข้ามาร่วมทำงานในหน่วยงานของเรานะคะทำให้เห็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆสำนักงานของเรานะคะ แล้วก็อาคารสถานที่มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะคะค่ะ แนวทางในการพัฒนานะคะ ศักยภาพของคนพิการในอนาคต ท่านผู้บริหารนะคะ สาธารณสุขอำเภอสีดานะคะ ก็ได้ส่งเสริมให้ผู้พิการนะคะ ได้เรียนรู้เพิ่มเติม อย่างเช่น ให้ไปเรียนรู้ของเรียนกศน.เพิ่มขึ้นนะคะ ในระดับที่สูงขึ้น อย่างเช่น มัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ และให้คนพิการได้เข้ารับการอบรมต่างๆ ที่หน่วยงานจัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการเรียนรู้ด้านสุขภาพหรือสาธารณสุขนะคะ เพื่อที่จะให้คนพิการได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมนะคะ ไปใช้ กับตนเองและก็บุคคลในครอบครัว สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาจำกัดนะคะ ที่ให้โอกาสจ้างงานคนพิการได้มีงานทำได้มีรายได้นะคะ สร้างเงินนะคะ เพื่อที่จะดูแลตนเองและครอบครัวนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายอุทัยสแกทองอายุ 50 ปีพิการทาง มือ บริษัทที่ผมได้รับจ้างคือบริษัทโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาจำกัด อายุงาน 7 ปีครับ งานที่ได้รับผิดชอบครับ 1. ดูแลความสะอาดในห้องน้ำในอาคาร และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณนอกอาคารสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีดา และรดน้ำต้นไม้ในสวนศาสตร์พระราชา ซ่อมสร้างและ ซ่อมบำรุงเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและพัสดุครุภัณฑ์ต่างๆและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายครับ ผลลัพธ์จากการทำงานที่ผ่านมาทำให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจที่สุด ในการมีส่วนร่วมช่วยให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีดามีความสะอาดสวยงาม ซึ่งผมมีความรู้ด้านช่างไม้ และทำวิวิน และผมได้ทำโต๊ะเก้าอี้ ตกแต่งห้องอาคาร สำนักงานทำ ห้องประชุม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสีดามีความสวยงามน่าใช้โดยที่ไม่ต้อง จ้าง ช่างลดค่าใช้จ่ายให้หน่วยงานและได้รับคำชมจากหัวหน้า และผู้ที่ได้มาพบเห็นครับ เรื่องที่อยากพัฒนาให้ดีขึ้นคือการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานและ ส่งรายงาน ผลการดูแลสุขภาพ ร่วมโครงการ 90 มหัศจรรย์ ของฉันมีความรู้ด้านสุขภาพที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรม ทำให้มี การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูแลสุขภาพของตนเองและแนะนำให้คนในครอบครัวมีสุขภาพที่ดีขึ้น ไม่ป่วยเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ ได้มีการออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารหวานมันเค็ม ดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้วพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด การออม และการหารายได้เสริมผมได้นำเงินจากการจ้างงานไปลงทุนอาชีพเสริมนอกเวลางานหรือวันหยุดการ ทำงาน ได้ทำกระเช้าผลไม้ทำนาปลูกผัก ทำตู้โชว์และนำเงินที่ ไปใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นและได้มีเงินส่วนหนึ่งออมไว้ใช้สำหรับอนาคตต่อไปครับ การได้ช่วยเหลือสังคมชุมชน หรือสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกมีคุณค่า การได้ช่วยเหลือสังคมเช่น ได้ไปทำกายอุปกรณ์ให้ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง มีส่วนช่วยร่วมในกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ การช่วยงานต่างๆในชุมชน เป้าหมายการทำงานในอนาคต มีความฝันหรืออะไรที่อยากทำเพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับตนเอง คืออยากเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น กศน.ในมัธยมศึกษาตอนปลาย อยากรู้การใช้เทคโนโลยีในการทำงานและการส่งรายงานเองครับผม
One, two, three, four. One, two, three, four.